ย่าเนาะจะได้เงินเท่าใดก็ไปแก้อันเมื่อวานเนี่ย
แม่น ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด
เจ็ดแสน
ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดแสน
ล้านเจ็ดแสนแก้บนไปที่เรียบร้อย
โอ้ ลูกป้ายแดงก็ซื้อสดใช่ไหมเจ๊โอ
ป้ายแดงซื้อสดจ้ะ
โอ้
้
เพิ่นขอปู่ขอยาได้
Three, two, one.
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาที่ร้านเจ้ดำนะครับผมครับหลังจากที่เจ้ดำนะฮะแก้บนไปแล้วนะครับผมครับแก้บน ที่บ้านของเบิกทรัพย์ไปแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมา ตามความฝันของเจ้ดำนะครับผมเพราะว่า เจ้ดำมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งอยู่ที่นี่นะครับผมอยู่ที่อำเภอหนองหานบ้านเชียงงามนะครับผม ถูกนะฮะถูกล้านเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับผมจนได้มีบ้านมีร้านขายของนะครับอันนี้คือรถใหม่ของเจ้ดำนะครับป้ายแดงเลยนะฮะ เอฟ ซี ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสอบถามความฝันของเจ้ดำนะครับว่า จะเป็นแบบไหนได้ยินข่าวบอกว่า ลูกที่เสียไปแล้วนะฮะมาบอกแนวทางนะครับผมเพราะว่าใกล้จะครบทำบุญร้อยวันแล้วอะไรประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังจากเจ้ดำกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้ดำค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเจ๊ด
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้มาเปิดร้านใหม่
แม่นมาจากมันตกแต่งร้านใหม่
โอ้ค่ะบอกพี่กันแน่สิขายอีหยังเนาะเจ้ดำเนี่ย
อ่าไอออกจากไอ้หนองหานมาประมาณโลนึงก่อนถึงโรงเรียนบ้านย่าง
ค่ะ
โรงเรียนอ่า
บ้านไอ้นี่แหม
บ้านเชียงงาม
บ้านเชียงงามนี่
ำอืม
ค่ะ
อืม
ครับ
หนองหาน
หนองหาน
ขายยังค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
จ้า แมน
แต่ว่าหมู่บ้านนี้เจ้ดำไปแก้บนปู่ย่าเนาะจะได้เงินเท่าใดก็ไปแก้อันเมื่อวานเนี่ย
แมน ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด
เจ็ดแสน
ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดแสน
ล้านเจ็ดแสนแก้บนไปที่เรียบร้อย
โอ้ ลูกป้ายแดงก็ซื้อสดใช่ไหมเจ๊โอ
ป้ายแดงซื้อสดจ้า
โอ้เพิ่นขอปู่ขอยาได้บาทนี้เมื่อวานนี้ไปขอเปิดร้านใหม่
้
เปิดร้านใหม่เมื่อวานนี่ขอเปิดร้านใหม่
เอฟ
ซื้อรถป้ายแดงเงินสด
เงินสด
ซื้อบ้านเงินสด
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
บ้านก็เงินสด
เปิดร้านขายกับข้าวตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวมาลานะครับเนาะ
จ้า
โอ้ดีใจนะครับเจ๊ดำดีใจนะครับ
ค่ะ
ทางไปพิบูลรักษ์ครับผม
แม่นโอ้ยกว่าสิได้
ทางไปพิบูลรักษ์เนาะ
อืม
ทานทางไปพิบูลรักษ์
บาทนี้ เมื่อวานนี้เนาะเพิ่นเข้าส่ง เพิ่นได้สี่แปดเอฟซีว่าสี่แปดเมื่อวานนะเขาบูลางคนก็ว่าศูนย์แปด
โอ้ยเจ็บคิงเบิด
ต้องไปแปลในคลิป
ไปไปแปลเอา
เออ
มักตัวใด
บาทนี้ เอฟ ซี ได้ถามว่าทะเบียนร้านเพิ่นน่ะทะเบียนหยังเบอร์เบอร์บ้านนี่แหม่เบอร์ร้านนี่แหม่ที่มาเปิดเนี่ย
เบอร์เบอร์บ้านแม่นว่า
อ่ะ
เจ็ดหกสองทับศูนย์สาม
มองไม่นี่มันบ่ค่ะมองมาเปิดร้านตามสั่ง
มองมองไม่จ้ะมองไม่ มองมาเปิดร้านเลย
ตอนนี้ก็เสียงดังแน่พี่น้องกำลังเฮ็ดอีหยังนี่ก็
กำลังต่อเติมร้าน
ต่อเติมร้านค่ะ
แม่นค่ะ
สิเปิดมื้อใดเนาะเจ๊
อ่าประมาณวันที่สามที่สี่นี่ล่ะ
วันที่สามที่สี่
จ้า
เร็วๆนี่ตัวนี้
เร็วๆนี่ล่ะ
จะขายทุเรียนด้วยเหรอครับเจ๊
ลงทุเรียนขึ้นมาจากใต้น่ะจะแบบทุเรียนมา
นะ
โอ
พร้อม
เดี๋ยวทุเรีย้นมาพอมาเอาสาวกทุเรียนติดต่อเจ้ดำเลย
แม่นแม่น <laughs> ติดต่อได้เลยจ้ะพิกัด
เออ
ออกเสร็จออกหนองหาน
ครับครับ
ค่ะ
เขียนดอกน้องหานเขาแล้วเขียนเขียนอุดรพิบูลรักษ์
จ้า พี่บุญรัก
เมื่อคืนนี่คือว่าไหว้ปู่ไหว้ย่ามาคือฝันค่ะเมื่อคืน
โอ้ยฝันไอ้เห็นนั่นลูกชายผู้ว่านั่นมันตาย
ลูกชายผู้ที่เสียลูกผู้ใดลูกแฟนนี่บ่
ลูกแฟนลูกแฟนจ้ะ
โอ้เพิ่น
คู่แฝดกับอันนี้ล่ะนี่
เสียโดนแล้วบ่ค่ะ
ไม่พอท่านได้พ่อสามเดือนอยู่เด้
บ่ทันพ่อสามเดือนเอาว่องไวๆตัวนี้เนาะ
แมน วางไว้ไว้ทีนึง
โอ้เสียใจนำเด้อค่ะ
จ้ะ
ฝันเห็นเลย
ฝันเห็นว่าเดี๋ยวสิออกไปขายซอยดอกว่าสั่นเดี๋ยวลูกสิไปขายซอยดอกแม่
อ่า โอ
ตั้งแต่อยู่มาบ่เคยเว้ากันจักเที่ยบ่เคยเห็นมาเห็นมาเห็นมือเพิ่น
้ อือ
ครับ
ตายนั่นล่ะโลด
ครับ
สิออกไปขายซอยดอกก๋วยเตี๋ยว
อืม สิออกไปขายซอยดอกว่าซั่นเออ
โอ้ยขนคิงลุก
ลูกไผ่ฝันซ้อนกันสองคืนเห็นผู้เดียวกันเอามาฝันคือกันกับแม่แท้ว่าซั่น
ค่ะ โอ
เอาก็สิว่าเออก็สิบ่มาถูกแล้วบ่ซั่นนี้
้ แสดงว่าเพิ่นก็ซอยหนุนอยู่ทางหลังผู้เพิ่นเสีย
อืม แม่น
เลาเสียอายุจักปีล่ะค่ะ
สิบแปดปี
สิบแปดปี
แม่นสิบแปดปีค่ะ
อายุยังน้อย
สิบแปดปี
ค่ะอายุสิบแปดปีนะคะหลังจากบวงสรวงมา
หลังบวงสรวงมากับฝันเห็น
แต่ว่าหลานน้อยที่กำข้าวสารให้นะเพิ่นให้ศูนย์แปดแม่นบ่น้อยๆน่ะ
ศูนย์แปดกำลอตเตอรี่ให้ปู่เพิ่นน่ะศูนย์แปดไป
ครับ
จักเดือน
เออเอาอยู่ทางใต้พุ่นน่ะ
จักเดือนผู้นั้นน่ะ
ห้าเดือนหนึ่งเออ
ห้าเดือน กำลอตเตอรี่ให้ศูนย์แปด
กำลอตเตอรี่ให้คันแม่นห้าวเอาเบิดแพงเขาเจ้าก็สิได้เอาเบิดละเบิ่งส่ง
<laughs> ได้จักใบมื้อนั้น
<laughs> ห่วยได้สองใบอยู่เด้
เด้อสิได้รางวัลใหญ่ว่าจักเนาะ <laughs> บาดนี้อั่นมื้อนั้นหนูยินแฟนอันเจ้ดำว่าทะเบียนป้ายแดงน่ะมันเก้าศูนย์แปดศูนย์เนาะ
แม่นแม่น เออ แม่นแม่น
หูยินข่าวว่าเขาส่งป้ายใหม่มา
ป้ายขาวมาแล้ว
เขาโทรมาบอก
โอ้ตัวใดตัว
โทรมาบอก
บ่ค่ะ
ไหนเจ๊ดำตัวไหนเนาะป้ายขาวเนาะบัด
แล้วฮะ ป้ายขาวน่ะมันห้าแปดสี่
อืม
โอ้ห้าแปด
ห้าแปดสี่เอาคือซื้อบ่ยากสามตัวตรงๆจ้ะ
แม่น สามตัวตรงตรงโลด
เจ้ดำสิบ่ได้ <laughs> บ่ได้ซื้อที่เปิดร้านเพิ่นบ่นี่
<laughs> งวดนี้ล่ะที่เอามัน
มาเนี่ยครับแห้งแล้วแห้งอีกครับผม
เออ
แม่น
จ้าเพราะว่าช่วงนี้ดวงเพิ่นขึ้นนะคะงวดที่แล้วนั่นโอ้ยคันแม่นเจ้ดำไปได้สี่เจ็ดบ่บ่ซื้อ
โอ้ยบ่ซื้อแล้วโค้งสุดท้ายบ่ได้ซื้อเลย
โค้งสุดท้ายเลย ค่ะ
ว่าซื้อกับบ่ทัน
เมื่อ เออ เพื่อบ่เป็นการผิดพลาดมื้อนี้มาย้ำอีก
จ้า
<laughs> กะมาเบิ่งบรรยากาศการเปิดร้านของเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามบ่มักกะผ่าน สิเปิดวันที่สามว่าซั่นพี่น้องมาอุดหนุนเจ้ดำได้เด้อ
มาได้มาได้เลย
อันเส้นหนองหานไปพิบูลรักษ์เนาะค่ะอยู่
อ่า
ออกจากโรงพยาบาลหนองหานมาเนาะ
ออกจากโรงพยาบาลหนองหานมาประมาณโลนึง
ค่ะไปทางอำเภอเพ็ญเนาะ
ไปทางอำเภอเพียนเฮา
สิเห็นป้ายใหญ่ๆเลยก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ
จ้าเดี๋ยวสิติดป้ายบักใหญ่ไว้ให้ดอกเห็นกับพากันแวะมาได้จ้า
เออ วันที่เท่าไหร่ก็ค่ะ
อ่าวันประมาณวันที่สามที่สี่จ้า
วันที่สามกินก๋วยเตี๋ยวพร้อมมาถามเอาเลขพร้อม <laughs> เพิ่นฝันแม่นเด้อ
กินก๋วยเตี๋ยวพร้อมมาถามเอาเลขพร้อม พอดีกว่าเออ
เออ ค่ะเอาขอเบิ่งงวดนี้แน่ค่ะเจ้ดำโค้งสุดท้ายเพิ่นสิได้ตัวใด
งวดนี้ นี่ละโค้งสุดท้ายแล้วเด้ นี่
แป๊บหนึ่งบาทนี่อืม
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเด้อค่ะขออนุญาตอ่าน ทะเบียนรถห้าแปดสี่ แล้วก็หนึ่งแปดนี่อายุลูกชายศูนย์แปดล้านน้อย
ร้านหน่อยกำลอตเตอรี่ให้
อายุ จักเดือนก็เหรอ
ห้าเดือน
สี่ห้าเดือน
จ้า
แล้วก็เลขที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่นมาเปิดใหม่ที่ เอฟ ซี ถามเขามาอาจสิเป็นกับข่าวรายเดือนรายวันก็ได้ เจ็ดหกสองทับศูนย์สาม ค่ะ แต่ว่าศูนย์สามนี่ โอปอบอกเบิกทรัพย์ซื้ออยู่หันบ่ซื้อดอก <laughs> มันบอกซื้ออยู่หันบ่ซื้อน้ำเพิ่นอยู่ในตัวนี้ละเจ้ดำ เจ็ดหกสองอ้าวเจ้ดำเลขอันบวงสรวงเฮาเมื่อวานเลขธูปน่ะเจ็ดหกสี่
แม่นบ่เออ
อันนี้เจ็ดหกสองมาคือกันแต่ล่ะ
อันนี้เจ็ดหกสอง แล้วแต่ผู้มักเนาะ
อย่าว่ามางวดนี้เด้อเจ็ดหกมาหันนี่เบิกทรัพย์ซื้อก็บ่แม่นน้อยเด้เจ็ดหกนี่มัก คือตรงกันแต่ละเจ้
อืม
เลขธูปกับเลขอันล้าน
เลขถูกกับเลขล้าน
เจ้ดำมักตัวใดพิเศษคะ
ฮะ
มักตัวใด
มักตัวใดบ่ห่วยมักตัวใดพิเศษก็มักสี่แปดนั่นแหล้ว
สี่แปด
แม่น
โอ้ยเมื่อวานนี่ปู่ย่าเพิ่น
อืม
ไปเทียมได้สี่แปดเด้เมื่อวานสี่แปดแปดสี่
เจ็บคิงว่าทันเศร้าอยู่
เจ๊ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวอันสิปวดแขน แต่ว่าสิเว้าสู่ฟังเจ้ดำเมื่อวานนี้ แฟนเจรุ่นน่ะเพิ่นเทียมกับท่านหันแม่นบ่เฮาบ่ฮู้โตแม่นบ่อันเพิ่นก็บ่รู้โตแล้วก็บ่เคยเป็นมาก่อนเพิ่นให้สามเจ็ดหนึ่งแม่นบ่
แม่น เออ แม่นแม่น
แม่นบ่เหรอสามหนึ่งเจ็ดเนาะ
เออเออ
มันไปออกอัน เพื่อต่างประเทศพุ่นสามโตเลย เอฟ ซีอั่น
โอ้ ย
บ่โทรมาบอกแล้วก็เขาคอมเมนต์มาใต้คลิปแหม
เออ
ป้าเจ้าได้ซื้อบ่เมื่อวาน
บ่
เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า แฟนเจ้ามักซื้อต่างประเทศเจ้าได้เงินหลายได้นั่น
โอ้ยใคร เอา ยากแต่นั้นไปซื้อของกันยังว่าตัวจะนั่นแล้วแล้วโอ้ยลืมมาจน
เออ ออกต่างประเทศเอฟซี
ออกทางประเทศ
ได้ดึมดึมเมื่อวานนี่แอดกับเล่นซื้อบ่เป็นนะเบิกทรัพย์ก็ซื้อบ่เป็น
เออ
เสียดายว่าซั่นเด้อว่าถามเจ้ดำว่าได้บ่เพราะว่าแฟนเพิ่นสิซื้อต่างประเทศ
ลืม ข้าแต่ยากเรียนนั่นซื้อของใส่ร้าน
อืมได้บ่ได้ซื้อซ้ำ
ซัวนั่นเออซัวสิคิดพ้อป๊าดโธ่
ค่ะ เอางวดนี้ให้ปังๆมันๆเนาะเจ้ดำเนาะขอบคุณเจ้ดำได้หลายเป็นแนวทางค่ะ
จ้า สาธุเออ อ่า
เอฟ ซี กับใช้วิจารณ์ในการรับชมเนาะค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ